ชื่ออะไรคะ มาขอไก่ฟิตได้กินเหรอเนี่ยไก่ฟิตได้เนี่ยเนาะ มาค่ะ โอ้เก่งเนาะ
อุ้ยแมวบ้านนี้นี่เสียงเพราะทุกตัวเลยวะ
จ๋าดำมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ดำจรน่ะ ฮะดำจรไปไหนไม่รู้อ๋อถ้าจะมองตรงนี้กันละมั้งพี่ มาค่ะอ๋อกิน
พี่โบครับ
มาพี่โบเหรอ
หาพี่โบครับ
มาได้ค่ะ มา กินวันนี้ครับ มาแม่ให้กินวันนี้ มาครับ มาสิลูก
เสียงหวานซะด้วย
ทำไมเสียงอย่างนี้ล่ะ
เสียงหวาน
น้องนินเขาก็คิดว่า เป็นสเปคน้องนินอ่ะ โอ้พันขาด้วยนะ อ่ะลูกให้แม่ถูกหวยนะวันนี้มันรวยแม่นะ แม่จับได้ใช่ไหมคะ โอ้เก่งกันกินเลยพี่ได้เนี่ยอร่อยของอร่อยทำไมคะลูก
จับได้จะได้โอ้โหดูดิโอ้โห
อุ้ย
เป๊กเลย
ประเทืองนี่หว่า
อุ้ยเกาคางได้ด้วยอ่ะเก่งว่ะ
ประเทืองนี่หว่า
อุ้ยหมุนได้ด้วยอ่ะ
อากินเลยค่ะวันนี้ให้แม่ถูกหวยนะแม่ขอถูกหวยนะ แล้วแม่จะได้เอาไอ้ไก่พี่ไดให้หนูกินนะคะเอาเลยค่ะกินเลยค่ะกินพี่ไดแล้วนะไม่ได้ขี้เหร่นะไม่ถูกถ่ายยังไงได้ โอ้โหอร่อยของอร่อยค่ะ น้องจอนยังอร่อยเลยอ่ะ
นับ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 เลย
กินเลยค่ะ กินเลยลูกติดคอนะมีน้ำด้วยน่ะ ค่ะ
ไม่เกิน2 เดือนนะตัวแน่นตับ
ตัวแน่นตับค่ะเอาเลยค่ะนี่แหละค่ะที่หนูกินน่ะเนาะ ขายให้แม่ด้วยเนาะ ไหนๆกินแล้วอ่ะ ของอร่อยมั้ง
กินอยู่พูดไม่ได้
อ๋อพูดไม่ได้เหรอคะ
แม่ขายไป
ไม่ได้เหรอครับโอ้อกไก่ฟิตแดโปรตีนสู
นี่กระเด็นมานี่
งนะ อกไก่ฟิตแดโปรตีนสูงหนึ่งถุงนี้70 กรัมครับ70 กรัม129 บาทนะคะส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ช่วงโปรโมชั่นอยู่ส่งฟรีมีปลายทาง
ถ้าสนใจพิมพ์อะไรนะ
สนใจพิมพ์อก
อก 1
1นะคะดูสิคะนี่แมวของท่านก็จะอย่างนี้เลย
อก1
ลุงโบหนุ่มมาหา
ไฟหนูเปล่า
แฟนหนูมานะ
ไฟหนูมา
โอ้ มาดูสิเนี่ย
สวัสดี หนุ่มน้อยมาหาพี่สาวเหรอ
สวัสดี หิว
เฮ้ยแกกินเหรอ
ฮะ
เห็นแกกิน
เห็นแกกินลูกสาวก็สวยบ้านเนี้ยพี่นุ่นล่ะ
อุ้ยงามไส้
มาหาพี่นุ่นนะมั้ง หาคนแก่วะโอ้โหอร่อย อ๋อจริงๆก็กิน3 เม็ด 5 เม็ดนะอันนี้หนูมาแล้วหนูก็มาอีกนะมาขายของให้แม่มั่งนะ ได้ไหมคะ
ได้ครับโอ้เก่งนะ
โอ้ตายแล้วมาไฟแม่ โอ้ให้แม่จับด้วยให้แม่ถูกหวยได้ไหมคะวันนี้อ่ะหวยออกอะไรถามบอกก่อน หวยบอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หวยออกอะไรอ๋อยังบอกไม่ได้นะกินก่อนนะ
กินอยู่พูดอะไรยังไม่ได้
อ๋อพูดอะไรไม่ได้นะคะเมื่อกี้ยังไม่กลัวเลยอ่ะ มา ไปแล้วเหรอ ไปเลยนะ เดี๋ยวไปเยี่ยวบ้านแม่ไม่ได้นะปิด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 ไม่ได้นะ ห่างจรวดไปเลยห่างจรวดมาไงอะ
มาทางนี้
ไป
มาทางไหนไปทางนั้น
ขึ้นบนนี้เปล่า
อื้อหือ
จะมาใหม่นะ
อื้อหือฟาร์มหล่อัอะฟาร์มหล่อ
คร บ โอ้หางจรวดเนี่ยเพราะว่า ตรงหางมีสีเดียวเป็นจรวด โอ้ตาย มีลูกเขยหล่อเจ้าวะ นะมาดูลูกสาวที่หน้านางนามุยอยู่นะ หางจรวดมานะ <laughs> หางจรวดมาขอข้าวกินนะลูก